สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน นี่คือดวงประจำเดือน พฤศจิกายน 2567 นี้ จะมีสถานการณ์หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เป็นการอ่านโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดรับชม รับฟัง และใช้วิจารณญาณของคุณเองนะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันในเดือนพฤศจิกายน บางคนก็ อ่านทั้งในด้านดีด้านร้ายนะ แม่หมอบางคนอาจจะอ่านไม่เหมือนผู้อ่านนะ บางคนก็อาจจะรับข่าวดี ข่าวเป็นมงคล อาจจะมีน้อง สำหรับใครที่อาจจะรอมานานนะ อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะสำหรับบางคนบางท่าน ไม่ใช่ทุกๆคนนะคะ แต่สำหรับข่าวร้ายสำหรับใครบางคน คุณบางคนบางท่านก็ระมัดระวังในเรื่องปัญหาสุขภาพนะ โดยกระเพาะลำไส้ท้อง อาจจะ กรดไหลย้อนหรือว่ามีปัญหาในอะไรในกระเพาะของคุณอาจจะ ต้อง ดูแลรักษาให้ดีเรื่องอาหารการกินนะ สำหรับบางคนบางท่าน <coughs> บางคนคุณก็ อาจจะมีปัญหาสุขภาพมานานเนาะ แต่ว่าคุณเนื่องจากคุณก็ทำใจมานานละ <laughs> ไม่ใช่ทำใจมานานผู้อ่านพูดผิด คุณก็รู้ตัวดีนะคุณก็รู้จักรักษาดูแลตัวเองนะอะไรมันก็จะ ไม่เลวร้ายไปกว่านี้เนาะ คุณก็พยายามดูแลรักษา สุขภาพ โดยใครที่มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้ท้องอะไรแบบเนี้ย ชาววันพุธกลางวัน เหมือนพฤศจิกายนเนี่ยบางคนก็ เหมือนไม่มีอะไรทำมากมาย บางคนก็เหมือนแบบว่า ไม่มีงานเข้า หรือว่าอยู่นิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรเลย ก็คงอาจจะเป็นเพราะบางคนบางท่านเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเนาะ ปัญหาสุขภาพทำอะไรมากไม่ได้ต้องดูแลรักษาตัวเองนะ แต่ยังไงยังไงก็คนที่มีคู่มีชีวิต คุณก็ มีคนที่เข้าใจคุณ มีคนที่คอยอยู่เคียงข้าง คอย support คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะ หรือบางคนบางท่านอาจจะถ้าไม่เกี่ยวกับคู่ก็คนในครอบครัวหรือเพื่อนมิตรน่ะ มันมีความ สมัครสมานกลมเกลียวนะเข้าใจกันดีดูแลกันดีอะไรแบบนี้ ก็ดีนะ ก็คิดว่าเปิดแค่นี้ หรือว่าจะอีกใบให้กับคุณ ชาววันพุธกลางวันอ่ะคุณ จักระที่666เลข16คุณเป็นคนที่ ปล่อยวางได้ง่าย อันนี้ภูมิปัญญาปล่อยวางได้ง่ายไม่ว่าเป็นคนที่สบายๆแล้วเนาะคนที่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็สบายๆชิลๆคุณปล่อยวางได้ง่ายอะแต่พูดถึงนะในเดือนพฤศจิกายนอะไรก็ นอกจากสุขภาพแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ไม่มีปัญหานะ หรือว่า บางคนก็อาจจะมีสภาวะที่ว่าไม่มีงาน หรือว่าไม่มีงานเข้าไม่มีอะไรรายรับอะไรก็ไม่มีเข้ามาเลยนะ บางคนก็เกี่ยวกับการว่างงานนะแต่คุณก็ ชิลๆนะคุณ เอาเป็นว่าก็ ไม่มีสถานการณ์อะไรที่เลวร้ายนะนอกจากสุขภาพก็ มีประมาณนี้นะคะชาววันพุธกลางวัน ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ